เดี๋ยวพาไปชาร์จแบตครับเพื่อนๆ บ้านผมไม่มีแบตไม่มีไฟฟ้าให้ใช้ก็เลยต้องไปชาร์จแบตเครื่องปั่นไฟ
Let's go.
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแถวบ้านผมเองนะครับ บรรยากาศบ้านๆชิวๆ ก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเมื่อก่อน ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร นี่ ข้อเสียที่นี่นะครับไม่มีแบตให้ชาร์จไม่มีไฟ ไม่มีอินเทอร์เน็ตให้ใช้แบบเหมือนเมืองไทยนะครับมันมีบางเฉพาะ สัญญาเท่านั้นถึงจะใช้ได้
ปลอดภัยสุดท้ายมาเลย
แล้วก็เวลาไปชาร์จแบตเนี่ยต้องไปไกลเหมือนกันนะครับหลายโลเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียน เมื่อก่อนที่ผมเรียนอยู่ตอนเด็กๆนะครับ นี่จะเป็นถนนหมู่บ้านก็ประมาณนี้ นี่ ถนนแถวหมู่บ้านก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆไม่มีอะไรพิเศษกว่านี้นะเพื่อน แต่บรรยากาศก็ชิลดีนะเพื่อนไม่วุ่นวาย ตรงนี้ก็จะเป็นนา แต่ตอนนี้มันเป็น ช่วงหน้าแล้งก็เลยไม่มีนานะครับ เนี่ยร้านน้ำชาอยู่ตรงนี้ ร้านไปแล้ว
นะ ถ้าไปก่อน
ไปชาร์จแบตก่อนใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวพาไปชาร์จแบตก่อนทุกคน ไม่มีแบตใช้เหมือนเมืองไทยนะครับที่นี่บอกไว้เลย ไฟไม่มาเลยนะครับต้องใช้โซลาร์เซลล์ กับเครื่องปั่นไฟนะครับ เครื่องปั่นไฟก็น้ำมันก็แพงครับเพื่อน ไม่ไหวจริงๆครับ
แกนเอามาเออ
ตรงนี้เป็นสนามบอลนะครับทุกคน สนามบอลที่นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ มีถนนด้วย แต่แล้วเวลาเล่นบอลขึ้นมาล้มนี่คือจบเลยนะครับเขาถลอกหมดเลยนะครับผมเคยเล่นมาแล้ว เนี่ยไปดู เดี๋ยวไปดูที่ชาร์จไฟแบตเตอรี่กันเขาเชื่อมกันด้วยนะครับตอนนี้ชาร์จแบตไปด้วย โทรไปอนุญาตบ้างอะ
อ้าวเหรอยัง
อันนี้ต้องใช้เป็น power bank นะครับ
นี่
ไม่มีนี่ไม่ได้เลยนะครับไม่มีไฟ อันนี้น้องก็จะชาร์จให้ครับเพื่อน แต่ถ้าล้างสาย ลูกละประมาณ power bank ลูกหนึ่งประมาณกี่บาทไม่ใช่ที่เลย
ประมาณ5 บาทเนาะ
ประมาณ5 บาท ลูกหนึ่งประมาณ5 บาททั้งเพื่อน ก็ไม่แพงนะครับทุกคน แต่ว่าลำบาก ตรงที่เราต้องมาเดินทางไกลอย่างนี้มาชาร์จแบตที่นี่ ตรงนี้ก็เป็นวัด แต่ที่นี่ก็เป็นหมู่บ้านที่แม่ผมอยู่นะครับเพื่อน แม่ผมเป็นหมู่บ้านคนหมู่บ้านที่นี่แล้วก็พ่อผมเป็นอีกหมู่บ้านนึง โอ้บรรยากาศโคตรแบบบ้านมาก
น่าจะเหรอ ร้านก็
ร้านน้ำชาที่นี่ก็บรรยากาศดีนะตอนที่มีน้ำเยอะอยู่นะครับเพื่อน แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งก็เลยไม่ค่อยมีน้ำนะเพื่อนนี่ถึงครับร้านน้ำชาที่เรียบร้อยแล้ว
สาวเลย
ก็นะ ไอ้ญาติว่ามาญาติว่า นี่นะเพื่อน อันนี้คือทางเข้าหมู่บ้านแม่ผมเองนะครับเพื่อน แต่เมื่อก่อนตอนที่มีน้ำช่วงหน้าฝนก็น้ำจะเต็มแล้วก็จะมีเรือวิ่งอยู่แถวนี้นะครับ จะวิ่งยาวไปถึงนาประมาณหลายสิบโลแล้วเพื่อน แต่ว่าร้านชาก็อยู่ประมาณนี้บรรยากาศชิลเหมือนกันนะ แต่ว่าช่วงหน้าฝนก็บรรยากาศอีกแบบนึงแต่ว่าช่วงนี้มันเป็น หน้าแล้งก็เลยไม่ค่อยมีน้ำแบบนาเขียวเขียวให้ดูนะครับเพื่อน อันนี้ก็เป็นที่รัฐมอญนะครับเพื่อน เดี๋ยวพาไปดูร้านน้ำชาครับเพื่อนมันมีอะไรกินบ้าง อันนี้ก็เป็นชาพม่านะเพื่อน บรรยากาศดีมากครับ คนพม่าตื่นเช้าเขาก็มากินชาอย่างนี้นะครับคน อันนี้ก็จะเป็นชาที่นี่ก็ประมาณนี้นะเพื่อน
ที่จะใส่หัวเป็นยาได้
กลิ่นหอมๆเหมือนกันนะ แต่ว่ารสชาติมันจะออกหวานหน่อยนะเพื่อนมันจะไม่เข้มข้นเหมือน ของอินเดียอะไรพวกนี้ ตานเตา
你说你个大一块吧。
ได้นะ ต้องปอนมันก็เลยป่ะ อันนี้ก็จะสั่งไข่ต้มมาด้วยนะครับทุกคน ไข่ลวกนะ ไม่ถึงกับสุกมากนะเพื่อนข้างในจะไม่แข็งนะครับ
อืม แบบ
เดี๋ยวผมจะให้ เพื่อนผมเปิดไข่ให้ดู ประมาณนี้นะ